มารับบ้านครับ สั่งบ้านน็อกดาวน์ไม้ไผ่ มาลงครับ ตอนนี้ถึงแล้วครับ กำลังดูทางเข้าว่าจะลงเอาเข้าไปยังไง นี่ครับ บ้านน็อกดาวน์ไม้ไผ่ เอาขึ้นปิกอัพมาครับ นี่ครับ กำลังดูครับ ว่าจะเอาเข้าได้หรือเปล่า สวยงามครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ส่งมอบกันเรียบร้อย สวยงามครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
หลังจากเอาบ้านมาลงเสร็จ ผมก็เริ่มไปซื้อต้นไม้มาปลูกครับ ก็ไปซื้อ กล้วยมาครับ โน่นครับ ไกลๆครับ แล้วก็มีต้นทุเรียนด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่าครับ เพราะคนแถวนี้เขาบอกว่าเขาปลูกแล้วเขาตายกันครับ ก็ลองดูครับ ถ้าผมปลูกเป็นนี่ผมดังเลยนะครับ ครับ ก็มีแต่กระท่อมโดดๆเลยครับ ห้องน้ำยังไม่มีเลยครับ ยังไม่ได้จ้างช่างมาสร้างเลยครับ กำลังติดต่ออยู่ ช่วงนั้น ก็อาศัยน้ำไฟเพื่อนบ้านครับ ก็ไปอาบน้ำบ้านนางเงาะครับ แต่แกเสียไปนานนะครับ ก็เหลือแต่ลูกๆ นิสัยดีครับ ใจดีครับ ก็อาศัยบ้านแกไปก่อน ก็ลำบากอยู่ครับ น้ำไฟไม่มีครับ มาดูกันครับ หลังจากผ่านมาได้สี่เดือนกว่าๆกระท่อมผมจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง มาตามดูกันต่อครับ นี่ครับ น้ำในคลองเต็มเลยครับ ช่วงนี้หน้าฝนพายุเข้าเลยครับ ที่อื่นท่วมกันเยอะครับ แต่ที่นี่เป็นที่สูงไม่ท่วมครับ แต่ก็น้ำปิ่มคลองเลยครับครับต้นไม้ก็เขียวงามไปหมดเลยครับ ฝนตกชุกครับ จากที่มาอยู่ใหม่ๆ มีแต่ดินแดงๆครับที่ผมมา รถไถเพิ่งมาลง แมคโครเพิ่งลุยในสวน ก็ลาบไปเลยครับ เป็นป่ารก แมคโครลงทีเดียวเตียนโล่งไปเลยครับช่วงนั้น ตอนนี้ก็มีต้นหญ้าขึ้นเยอะครับ นี่ต้นมะละกอครับ ขึ้นเองครับ ไม่ได้ปลูก ข้าวโพดครับ ผมปลูกไว้หลายครับ แต่ตายหมดครับ รอดมาได้สี่ห้าต้นครับเนี่ย ก็เพิ่งเอามาซ่อมเอามาปลูกใหม่ครับ ไม่เคยปลูกครับ สงสัยฝังเม็ดลึกไปเลยไม่ขึ้นครับ อันนี้ก็ต้นฟักทองครับ เพิ่งเพาะมาปลูกครับ นี่ครับ เพาะมาสี่ห้าต้น เอาเพิ่งมาปลูก ได้ไม่นานครับ แต่เคยปลูกไว้หลังบ้านครับ แต่กินได้สี่ห้าลูกครับ มันแก่ก่อนครับ ไม่เคยปลูกครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับ ห้าต้นนี้ เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าจะรอดหรือเปล่าครับ นี่วิวสวยครับ วิวหน้าบ้าน ตามไปดูในบ้านครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน จากเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยครับ กระท่อมโดดๆ ตอนนี้ก็เริ่มมีต้นไม้บ้างแล้วครับ นี่ครับ ต้นตะไคร้ครับ ปลูกเป็นแนวไปเลยครับ กันดินถล่มดินสไลด์ลงคลองทิ้งครับ หญ้าเขาจะช่วยยึดดินได้ เวลาฝนตกก็จะได้ไม่ สไลด์ลงคลองทิ้งครับ โน่นนะครับ เห็นกระสอบทรายผมไหมครับ เอาไว้ออกกำลังกายตอนเย็นครับ ทีเครียดขึ้นมาก็มาระบายกับกระสอบทรายได้ครับ นี่ก็ต้น ลำไยคิดตันครับ เป็นไม้ของ ประเทศมาเลเซียครับ เขาว่ากินอร่อยครับ ลูกเท่าไข่ไก่ฮะ แต่ผมไม่เคยกินนะครับ ก็ลองปลูกดูครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าพื้นที่อากาศ จะปลูกได้หรือเปล่า ก็ลองปลูกดูครับ ปลูกอะไรที่เขาไม่ปลูกกันนะครับ ถ้ารอดขึ้นมาแล้วก็ ถือว่า มีฝีมือครับ ก็คุยไปก่อนครับ ถ้าตายขึ้นมาก็เรียบร้อย ปลูกที่อะไรที่เขาไม่ปลูกกันผม ถ้าปลูกแปลกๆครับ เดี๋ยวลงเพาะชำครับ ทำเล็กๆชั่วคราวครับ นี่ครับต้นมังคุด มังคุด เขาก็ไม่ปลูกกันเหมือนกันครับ ที่นี่ส่วนมากเขาจะปลูกมะม่วงกัน แต่ผมไม่ปลูก ผมปลูกมังคุดทุเรียนอะไรเงี้ยนะครับ ท้าทายดีครับ เนี่ยคู่กับ ต้นมังคุดก็คือต้นเหลียง มีใบกระท่อมครับเนี่ยซื้อมา กำลังช้ำอยู่ครับ ไม่ได้เพาะเองครับ ซื้อมา เดี๋ยวให้แข็งแรงแล้วค่อยเอาลงดิน นี่รถปิกอัพ เพื่อนยากผมแล้ว จะสามสิบปีแล้วครับ คันนี้ ครับ นี่ครับต้นกล้วยครับนี่ต้นกล้วยพัน พันหินนะเขาเรียกต้นกล้วยหินเป็นกล้วยทางใต้ครับ แถวยะลาแล้วไงครับพวกกินอร่อยครับเหนียวหนึบดีครับลูกใหญ่ นี่ก็ มะนาวโหพันธุ์ญี่ปุ่นครับลูกใหญ่ นี่ดีปีครับ นี่ครับลำไยกิตตันครับ เพราะว่าปลูกไม่นานได้กินครับประมาณสามปีครับ แต่ที่นี่ไม่รู้จะได้สามปีเปล่า <laughs> เพราะอากาศมัน ไม่เหมือนทางใต้ครับ ก็ลองดูครับ ซื้อมาปลูกประมาณห้าต้นครับทดลองก่อนครับ ถ้าดียังไงเป็นยังไงค่อยซื้อมาเพิ่มครับ นี่ครับ ห้องน้ำผมมีแล้วครับ ห้องครัวห้องน้ำครับสบายแล้วครับตอนนี้มีไฟมีน้ำพร้อม อยู่ยาวเลยครับช่วงโควิด งดการลุยสักพักครับเดี๋ยวโควิดหายก็จะลุยต่อครับ ช่วงนี้ก็มา หลบโควิดอยู่แถวนี้ครับปลอดภัยดีครับอยู่บ้านนอกสบายๆดีกว่าอยู่กรุงเทพครับ ครับนู่นนะครับเมื่อก่อนเป็น เตียนโล่งครับตอนนี้ ฝนตกชุกนี่ต้นกระท่อมครับ ใบใหญ่ดีครับสั่งมาจากใต้ครับ สั่งทางออนไลน์ครับ นี่ครับต้นกล้วยที่เห็นต้นเล็กตอนที่ผมถ่ายตอนแรกครับตอนนี้ใหญ่แล้วครับ เป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์ครับ พันธุ์หายากเหมือนกันซื้อมาต้นละห้าร้อยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ถูกๆ นี่ครับออกหน่อเต็มแล้วเดี๋ยวขยายหน่อครับ ต้นใหญ่ดีครับ ใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ขยายเองครับ ซื้อหัวเชื้อมาแล้วขยายเองครับ นี่ก็กระท่อมครับ ขาวแตงกวาครับ กินแล้วว่าอึดดีครับ ทน มี ก้านแดงด้วยครับซื้อมาสองพันนะครับแตงกวาขาวกับก้านแดงครับ นี่ครับผักคะน้าที่ผมปลูกไว้ครับ แก่แล้วครับ จะโรยลาหมดแล้ว ตัดยอดกินจนแก่หมดแล้ว นี่ก็กระท่อมครับ นี่ครับกล้วยน้ำว้ายักษ์หน่อเต็มแล้วครับ เดี๋ยวก็ขยาย ที่ต้นทุเรียนครับ พันธุ์มูซันคิงครับ พันธุ์ของมาเลเซียเหมือนกัน นี่ครับกระท่อม โตดีครับ พุ่งดีครับ นู่นนะครับ ต้นข้าวโพด กินไปหลายรุ่นแล้วครับ ค่อยทยอยปลูกไปเรื่อยรกๆนั่นคือป่ามันนะครับ เอามันมาปลูกรกมากครับ งามดีครับ แต่ยังไม่เคยได้กินหัวเลยครับ มีมันมีเผือกครับ ครับ นี่ก็ต้นกระท่อมพันธุ์ก้านแดง ครับ นี่ก็กล้วยครับ กล้วยพันธุ์หายากครับ กล้วยน้ำว้าดำครับ เขาว่ากินอร่อยครับ ในบรรดากล้วยน้ำว้าเนี่ยเขาบอกพันธุ์เนี้ยกินอร่อยที่สุดครับ กินคล้าย เขาว่ากินคล้ายกล้วยตากครับ หอมเหมือนกล้วยตากครับ เนื้อหนึบเคยกินเลยครับ เนื้อหนึบดีอร่อยครับ เคยไปกินที่ซื้อที่สวนจตุจักรมาครับ ก็อร่อยครับจริงๆ ก็มีพันธุ์นี้นะที่ผมกินกล้วยน้ำว้าดำเนี่ย ตอนนั้นซื้อมายังไม่เคยกินเลย ก็ต้องรอมันมีลูกครับ ถึงจะรู้ว่ารสเป็นไร ซื้อมาแต่ละพันธุ์นี่ก็แพงๆนะครับ ต้นละห้าร้อยทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็ต้นทุเรียนนะครับ หมูซันขิงเหมือนกัน สั่งทางออนไลน์ครับ สั่งมาทางจากยะลานะครับ มาไกล ถ้าปลูกรอดได้นี่ดังเลยครับ นี่ครับห้องครัวผม นี่สบายแล้วครับ มีห้องน้ำ ห้องครัว มีไฟใช้ อยู่สบายๆ ชิวๆครับบ้านนอก นี่ครับต้นกล้วยไกลๆนี่ครับ จากซื้อมาต้นเล็กๆครับ ที่เห็นตอนแรกครับ นี่โตแล้วครับ อันนี้ต้นกล้วยพันธุ์กล้วยนาคครับ นาคยักษ์ครับ ลูกใหญ่ครับ ก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันครับ ต้องรอไปอีกหลายเดือนนะครับ กว่าจะได้กินลูกนี่ครับ กระท่อมผม แขวนหมวกกันน็อก แขวนหมวกทำงาน ครับ เข้าไปดูในห้องเก็บของก็มีอะไรบ้างครับ นี่ครับ จักรยานครับ สเก็ตบอร์ดครับ ก็เสื้อผ้าแขวนไว้ครับ นี่คือห้องเก็บของผมครับ ไม่ใหญ่ครับ เล็กๆ ก็พอเก็บของได้ นู่นครับห้องนอนผมเห็นนะ เห็นผ้าห่มนะครับ นั่นมีใครไม่รู้นั่งเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลยครับ วันๆไม่ต้องทำอะไรครับ สบาย นี่ครับต้นกล้วยผมถือว่าโตดีนะครับ ระยะเวลาสี่เดือนกว่าๆครับโตขนาดนี้แล้วครับ อีกไม่กี่เดือนคงจะได้กินลูกครับ ออกหน่อมาเยอะครับ นี่ กล้วยนากครับต้นเป็นสีแดงนะครับสวยครับ ก็ มีแต่กล้วยแปลกครับที่นี่ไม่มีใครปลูกครับมีผมสั่งมาจากทางใต้ครับ นี่ก็กล้วยนี่ก็ ต้นทุเรียนครับ มูซานมูซานคิงครับ ครับนี่ครับอันนี้พันธุ์ต้นกล้วยพันธุ์เทพพนมครับ เครือออกมานี่เหมือนคน ยกมือไหว้ครับเป็นมือพนมกันครับ เดี๋ยวถ้าออกลูกไงแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ ครับต้นใหญ่ดีครับ หน่อเยอะด้วยครับ ใบเขียวเลยครับ สวยครับ ครับนู่นนะครับต้นหน้านู่นก็เป็นอีกพันหนึ่งครับ กล้วยพันงาช้างครับลูกใหญ่ครับ ลูกมันนึกว่าเหมือนงาช้างเลยครับลูกใหญ่ยาวครับเท่าแขนนะครับ อืม เดี๋ยวถ้าออกลูกยังไงก็ไม่ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันครับ ว่าอร่อยครับ ยิ่งเอาไปทอดหั่นเป็นชิ้นๆเหมือนเฟรนช์ฟรายนะครับไปทอดน้ำมันก็ว่าอร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายอีกครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีลูกแล้วผมจะลองมาทอดกินดูครับ นี่ครับ พันธุ์กล้วยงาช้างครับ ก็ยังต้นเล็กกว่าเขาเลยครับรู้สึกจะไม่ค่อยพุ่งเหมือนกัน เหมือนต้นอื่น ครับสำหรับคลิปนี้ก็คง แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ